เส้นทางนี้นะครับ ทางขึ้นผาตั้งนะครับเวียงแก่นเชียงรายนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดพักรถนะครับทุกคน นี่ครับเขาจะมีลานกว้างไว้สำหรับพักรถเนาะ รถที่วิ่งมาไกลๆนะครับก็สามารถมาจอดตรงนี้ได้นะทุกคน นี่ครับ มาเพราะว่าทางถึงทางขึ้นนี้แล้วนะครับทางขวาจะเป็นทางชันจะเป็นทางลัดนะทุกคนสามารถขึ้นไปได้ ถึงใกล้มากเลยนะครับนี่ครับจะอยู่ตรงนี้ข้างบนนี้กันเนาะแต่ว่าทางซ้ายจะเป็นทาง เส้นเก่านะครับจะผ่านหมู่บ้านไปมันก็จะไกลหน่อยครับก็พอไกลเอาการเหมือนกันทุกคนครับ ถ้าใครที่ขับ รถคล่องแล้วนะครับมาบ่อยแล้วก็สามารถไปทางขวาได้ ทุกคนครับ แต่ว่าถ้าใครที่ยังเพิ่งขึ้นมานะครับก็แนะนำครับไปทางซ้ายดีกว่าครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ ถ้าเกิดว่าใครวิ่งขึ้นมาแล้ว อยากพัก ถ่ายรูปชมวิวก็เชิญจุดนี้ได้ทุกคนครับ ซ้ายมือครับมีลานจอดรถกว้างๆเลยนู่นครับนี่ครับ ถ่ายรูปเอาวิวสวยงามเลย